ถือแกงถุงมากิน ไปคนเดียวมือเดียวไม่ถนัด อะไรเฮ้ยมึงอย่ารัดแน่นถึงหัวใจไม่ออก
เออ เอ้ยบอกช็อปเปอร์มันเล็กกูกลัวตกไอ้เวร
เฮ้ย
ทำไมล่ะ
มึงจะคิดอะไรกูเปล่าเนี่ย
เอ๊ะมึงกับกูเพื่อนกันคิดอะไรล่ะรีบรีบเขาเถอะเดี๋ยวเย็นค่ำมาเมื่อ
ไม่ต้องเย็นละเล่นมาสองคนนี่แหละ ไม่ต้องไปไหนแล้ว เออ กูอยากจะตั้งคณะมึงกับกูสองคนไม่มีคนอื่นมาเล่นเล่นได้เปล่า
ได้
จริงไง ไล่แม่งออกให้หมดเลย เอามา
เออแล้วกูจะทิ้งหลานกูได้ไงวะ
ใครอ่ะ
ปีอ่ะปีอ่ะ
ปิยพรน่ะ
เออปิยพรอ่ะ
เฮียอย่างนั้นจะเอามาทำ
แล้วลูกมือคนล่ะ
เปีย
แน่
นั่นแหละให้มันไปกับปี เอานะ
เออ
ตามนะ
เออ
เอา
คนขี่ตายคนซ้อนรอด
เฮ้ย
ฮะ
รถดังไม่เพราะเลยวะ
แหมช็อปเปอร์ก็ดังอย่างนี้เนี่ยมึงจะคิดมากเลยนะ
มึงขับมา
เออมึงอะดีแล้ว
ไม่ไว้ใจมึงวะ
โอ้ยมึงนี่
กูหันหน้าขับ
เดี๋ยว
มาตัด
เอ๊ะเฮ้ย เอ๊ะ ไม่เช่ารถอะไรมาวะเนี่ยฮะ อะไรเสียเงินแล้วเอารถดีๆมาก็ไม่ได้
กูไม่ทันถึงจุดหมายอ่ะ คงมีลูก โอ้โหมันเป็นอะไรแล้วรถมันก็เทือนขนาดนั้นเยอะเหรอ เว้ย
แหมกูก็ฮิเวรแท้เลย
เป็นกรรมวะ มึงก็ไปรับปากจะคอย เอาไป
โอ้ย
เฮ้ยไปติดแน่เว้ย
โอ้ กูเราจะได้ไปกันไหมเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเช็คเครื่องก่อน
ดูสิ คุณเอ้ยมีเพื่อนเนี่ย มันเป็นฉลาดโง่จริงเลย มึงนี่มันเหลือเกินนะ แล้วอู่แถวนี้ก็มีปรับไม่รู้ ถ้าไม่มีอู่เลย
กูด้วย
เออ
น่ากลัวไปไม่ได้ว่ะ
ทำไมวะ
อาชีพหายแหมทั้งเจ้าของอู่นี่ร้าย
ทำไมวะ
ก็มันเอารถไม่มีหัวเทียนมาให้กู แล้วมันจะมีไฟติดเฮียยังไงเนี่ย ต่อสายตรงเลย
ไอ้เวนเดี๋ยว
น่ากลัว
ตีหัวแตกแล้วดอกมันเริ่มมาล่าไม่เห็น
ไม่มีมีก็ใช้ไม่